สำหรับใครที่เข้ามาในเกมนะคะ แล้วมันขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปกันนะคะว่ามันแก้ยังไง ก่อนไปดูคลิปฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ login เข้าโปเกมอนไม่ได้นะคะ มาดูคลิปนี้เลยนะ อันนี้เป็นคลิปต่อจากภาคแรกนะ โอ้โห เรียกภาคเลย มาหน้าแรกนะคะ มันจะเป็นให้เลือกเดือนวันปีนะคะ เข้ามาเลือกอันแรกนะคะสำหรับคนที่มี Account อยู่แล้วนะ ก็คลิกอนุญาตเข้ามา อนุญาตให้มันเข้าถึงที่อยู่ของเรานะคะ แล้วก็เลือก Account เดิมที่เคยสมัครไปนั่นแหละนะพอเข้ามาในเกมนะคะ เราก็อนุญาตกดอนุญาตทั้งหมดเลยนะ แล้วทีนี้มันขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมให้ทำตามคลิปนี้เลยนะคะ อย่างแรกก็ทำเหมือนคลิปแรกเลยนะคะ กดเข้าไปในข้อมูลนะคะ ที่เก็บข้อมูลของเกม เข้าไปล้าง cache กับล้างข้อมูลของเกมนะคะ แล้วก็ไปติ๊กเริ่มต้นอัตโนมัตินะคะ ในคลิปนี้เลยนะ แล้วก็กดออกแล้วก็กดเข้าเกมใหม่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเข้าได้ไหมนะมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราคลิกอันที่2คือมันจะเด้งเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ แต่ถ้าคลิกอันแรกนี่ก็คือจะเข้าเกมได้เลยนะคะ เป็นไง หลังจากที่ลงคลิปแรกไปนี่แบบ โอ้โห คนดูเยอะมาก ก็เลยคิดว่าจะทำเป็นคลิปที่2ลงนะคะ อันนี้ก็เพิ่งลงมาใหม่เหมือนกันนะ ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ไม่ค่อยลงคลิปแต่ก็ลงอยู่นะ <laughs> โอเค สวัสดีไปแหละ